เริ่มค่ะ กลั่นจิตให้ใส กลั่นใจให้บริสุทธิ์นะคะ บุญคือความสบายใจ บุญคือเครื่องขัดเกลากิเลสของตัวเอง เมื่อใดเรามีความสบายใจ และเราไม่มีกิเลส บุญนั้นจะเต็มร้อยนะคะ ค่ะ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สาธุ ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนง ให้ถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้พบดวงแก้ว ขอแคล้วหมู่มาร ขอให้เดินออกจากวัฏฏะสงสาร ในอนาคตการ อันใกล้ด้วยเถิด สาธุ คราวนี้เราจะสละทรัพย์ของท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญมานะคะ เพื่อถวายเป็นทานแด่คณะสงฆ์ที่ได้มารับในครั้งนี้นะคะ ขอจาคะ ละความตระหนี่ ยินดีในการให้ ด้วยฝ่ามือที่ชุ่ม ยินดีในการสละ คู่ควรแก่การขอ และแบ่งปัน อยู่ครองเรือน ขอถวายทานแด่สงฆ์ ผู้มาทั้งสี่ทิศ ผู้มาถึงแล้ว และยังไม่มา โดยมีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นองค์ประธาน พระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นผู้รับในทานนี้ค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะ ในระ